อะไรเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรทำไมไหมไหม
เอาพอ
เออ ยายนั่งเล่นนะคะทุกคน
ข้าวเดี๋ยวก็กินได้เดี๋ยวก็กินไม่ได้อีก
มันเป็นยังไงแล้ว
มันเป็นไงไม่รู้มัน
เหลือ
ร้อนมั่งหนาวมั่ง
เหลือ
เทวดาเป็นไม่ได้ก็ลงมา
อ่า ไปเกี่ยวอะไรก็เทวดา
อ้าวเทวดาที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอ่ะ
เหลืออ่าไปโทษเทวดาเขาแล้ว
<laughs> บ้านเมืองเงียบกิ๊บเนี่ย
เงียบกิ๊บยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรดังอะสิ
อ้าวจะให้
เมื่อก่อนนี่ดังมี กะมีลำวงมีอะไรมีเกดังกันให้ลืมลำเดี๋ยวนี้เงียบกิ๊บ
เหลือ
เออ
สงกรานต์เนี่ยนะ
<laughs>
เงียบกิ๊บเลย
เงียบ
เมื่อก่อนนี้ดัง
เมื่อก่อนนี่ฟังจะฟังเสียงไข่แล้ว
ฟังเสียงใครอะเสียงยิดดอกไม้
ให้ลั่นหมด
เหรอ
เดี๋ยวนี้เงียบกิ๊บ
เหรอ ทำไมเป็นงั้นเลย
<laughs> ก็บ้านเมืองมันดีสิ
เหรอ บ้านเมืองดี
เล็กๆอดอยากปากแห้งกัน อ่า
ปากเป็นมันแผบเด็กเล็กก็จึงเห็นเที่ยวเข้าเซเว่นกันไม่หวัดไหวเลย ไม่มีอ้อยกินเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่มีอะไรมีอ้อยกินเหรอ
มีอ้อย มีขนมนมเนย ผลไม้รากไม้
มะขวิด
มะขวิดขนุน
เหรอ ลูกกระเป๋า
อ่า
ลูกกระเป๋าเป็นไงลูกกระเป๋าอะ
ลูกกระเป๋ามันก็เลยเหมือนมะขวิดนั่นแหละ
เหรอ มันสีอะไร
มันสี มันสี โอปู สีปูนแห้ง
เหรอแล้วมันอร่อยไหมล่ะ
อร่อยกระเป๋า
เหรอ ที่ฝันแต่ผมมันนะ
<laughs>
<laughs>
ขี้ฟันตะผม
กิน เหรอกินแล้ว อร่อย ต้นตรงไหนมีแล้ว
อร่อย
มันมีต้นอยู่ตรงไหน
ก็ไม่รู้สิ
ต้นมันใหญ่ไหมนะที่เคยไปเก็บอะ
ใหญ่
เหนือ
ต้นโต
เหนือ
ต้นเหมือนขนุนขนุนนี่แน่
เหนืออยู่อยู่ตรงบ้านใครอะ
เออ เมื่อก่อนไม่อยู่ตรงบ้านยี ตรง บ้านยีสร้อยอ่ะยีสร้อยเขามีลูกจันทร์ใช่ไหมล่ะ
เหนือ เออ
แล้วมีกระเป๋าด้วย
เหนือ
ไปเก็บลูกจันทร์ก็เลยไปเก็บกระเป๋าด้วย
เหนือ
เออ
อืม
กระเป๋า คู่คนเงียบกิ๊บหมดมีเสียงอะไรแล้วนะ
เหรอ
แย่กันตามกันดิ
เขาก็อยู่บ้านเขาสิ
ไปอยู่บ้านเงียบกิ๊บมาก่อนนี่ดังให้ลืมลำหมด
มีดอกไม้นี่เนี่ยเสียงดี เมื่อก่อนดังให้ลืมลำหมดเหรอ เขาทำไมกันดังลืมลำเลย
เขาก็เล่นกันนะสิ
เหรอ
ลาลูกช่วงก็เล่นลำกัน
วันสงกรานต์นะนะ สงกรานต์ปีนี้เงียบ
เงียบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชวนคนมาร้องมาลำ
<laughs> ชวนมาสิ
เนาะ อยากจะลำให้เขาดูป่ะเหรอ
โอ้ยหลับมัก
ไม่ลำเหรอ อ้าว
กูเหนื่อยเจ็บแขนกู
เหนื่อยเหนื่อยเจ็บแขน ร้องได้ไหมเนาะ
ใครอยากลำก็ลำไป
เดี๋ยวฉันเปิดเปิดเพลงแล้วฉันเต้นให้ดูมั้ย เอาป่ะเนี่ยลำเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
ดี
มี
ลำเข้ามันก็ดีทั้งนั้นแหละไม่ว่าใคร
มีคนที่เขาบอกว่าฉันนั้นลำสวยเหมือนยาย เหมือนไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้
เหมือนไหม
เหมือน
เออ ทำไมอ่ะ
มีคนมีอะไรนี่มีคนที่ไหนเงียบ
ไอ้นางหัวโดเนี่ย
ก็มีแค่นี้นะ
จะเอาคนอะไรมาเยอะๆเหรอ
เอาคนมาก่อน มีเยอะเป็นมานั่งกันเป็นแถวหมดเนี่ย
เมื่อก่อนเนอะเหรอ
เดี๋ยวนี้มีใครมานั่งกันหรอไม่มี
เดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านใครบ้านมันหมด เขาไม่มานั่งให้เห็นแล้ว
เมื่อก่อนหัวให้ดำหมด
เออยายดอกไม้ก็นั่งบ่นเงียบเหงาไม่มีใครมา เมื่อก่อนหัวให้ดำหมดเลย เดี๋ยวนี้มีหัวขาว ฮะ
เมื่อก่อนเดี๋ยวมีไอ้โน่นกินไอ้นี่กินเดี๋ยวนี้มีอะไรกินแล้ว
จะกินอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรกินนะ
จะกินอะไรบอกมันดิ
เอาให้มันมีมาก่อนสิ
อ้าวจะกินอะไร
ใครจะไปรู้มันจะมีอะไรแล้ว
อ้าวจะกินอะไรก็บอกมาสิ
<laughs>
อยากจะกินอะไรแล้ว
ขนมข้าวต้มไม่มีอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมแล้ว
กินทั้งนั้นเนี่ยแต่มันไม่มี
กินทั้งนั้นเนี่ยที่มันไม่มี ทำไงเว้ยจะกินทั้งนั้นจะไม่มีเนี่ย มันจริงหรือ
ก๋วยเตี๋ยวเลย ขนมเลย
อร่อยเลย นั่งบ่นทั้งวันยังจะมาเออมีมีคนเงียบเออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอเหมือนนะ
อืม ไม่รู้คนมันตายกันหมดนะ
เหรอ
ไม่มีใครทำ